ให้เพื่อนๆชมนะคะ สถานที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ พาเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนไปชม สวยงามค่ะ
ค่อยๆขึ้นนะคะ ค่อยๆขึ้น เรามาอยุธยากันก็เยอะแล้วนะคะ ที่รับรอง เคยมา ตัวนุชเองยังไม่เคยเดินเข้านะ
ถ่ายซะหน่อย
พี่สุ